สถานการณ์เงินเฟ้อในลาว ค่าเงินกีบอ่อนค่ามากเป็นประวัติการณ์ส่งผลกระทบอย่างไรกับพ่อค้าแม่ค้าคนไทย อยากจะบอกว่าแทบไม่ส่งผลกระทบเลยครับ เพราะสินค้าในลาวเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นำเข้าจากต่างประเทศ และเกินครึ่งหนึ่งนำเข้าจากประเทศไทย สินค้าที่ผลิตได้เองในลาว แทบไม่มีเลย ดังนั้นต่อให้เงินเฟ้อหนักขนาดไหน จะกระทบในระยะเวลาสั้นๆ ไม่เกิน สอง อาทิตย์ หลังจากนั้นทุกคนจะปรับตัวได้ และกลับมาหาซื้อสินค้านั้นอยู่ดี ยกเว้นแค่สินค้าบางประเภทที่มีราคาสูงๆ เช่นรถ บ้าน อันนี้ทุกคนจะชะลอตัว ขอแค่อย่างเดียวนะครับ ท่านต้องตั้งราคาขายดีๆ ไม่งั้นอาจจะเข้าเนื้อได้ สิ่งที่ผมบอกท่านเกิดจากประสบการณ์ของเรา สิบ กว่าปี คือเรามีช็อปข้างในประเทศลาวเลยครับ เราไม่ได้เป็นคนแค่ค้าขายออนไลน์ตามปกตินะครับ เราไปกินนอนอยู่ในประเทศลาวเลย สิบ กว่าปีแล้วตั้งแต่รุ่นพ่อผม ดังนั้นเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก แต่เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นยาวนานกว่าทุกครั้งแค่นั้นเอง ขอเป็นกำลังใจให้วิกฤตนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยเร็ว ขอบคุณมากครับ